นี่นะครับ สำหรับ เสาอากาศตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับมันจะเป็นรุ่นนี้ครับซึ่งผมพบว่ามันชัดกว่ารุ่นเดิมครับ ทีนี้เรามาดูวิธีประกอบนะครับเขาให้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ต้องเอามาประกอบเข้ากับ อันนี้ครับ นี่นี่เห็นไหมฮะ มันจะมีเข็มอยู่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนครับ หมุนเข้าไปนะครับมันจะหมุน ยากนะครับต้องกดเข้าไปหน่อยกดเข้าไปให้เข็มมันแน่นนะครับแล้วหมุนตรงนี้นะครับ หมุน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  ถ้าหมุนไม่เข้าก็คือดันเข้าไปก่อนนะครับ นี่ แน่นแล้วนะครับต่อไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับที่อยู่ กับ ยู เอส บี นะครับหมุนเข้ากับตัวนี้ครับเช่นเดิมครับมันจะมีเข็มอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านที่มีรู อย่างนี้นะครับรูใส่เข็มนี่นะครับ แล้วก็ดันลงไป ดันลงไปด้วยนะครับ ให้เหมือนเข็มเข้าไปอยู่ข้างในครับเราค่อยๆหมุนหมุนตรงนี้นะครับ หมุนที่เป็นหัวหมุนครับดันก่อนนะครับ นะฮะถ้าดันแล้วมันจะหมุนได้ อ่าเสร็จละ ทีเนี้ยอันเนี้ยจะไปเสียบข้างหลังทีวีนะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบกัน ทีวีแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับอย่างของผมทีวีชาร์ปนะครับ ไอ้ที่เสียบเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเสียบยากหน่อยแต่ถ้าเกิดรุ่นอื่นเสียบตรงไหนได้ก็เสียบนะครับอันนี้นะฮะผมเสียบเข้าไปอยู่ด้านล่างนะครับ ทีวีชาร์ปนี่คือถ้ามองไม่เห็นก็คำคำดูนะครับเสียบปุ๊บเข้าไป ให้แน่นพอสมควรนะครับแน่นสุดแล้วครับ และอีกอันนึงนะครับ ยู เอส บี ก็เสียบเข้าไปในช่อง ยู เอส บี ข้างหลังทีวีเหมือนกันนะครับ ต้องเสียบนะครับมันจะช่วย นี่ทีนี้เราเสียบเราเปิดทีวีนะครับเห็นไหมครับ กล่องนี้มันก็จะไฟขึ้นเลยก็คือเป็นไฟเลี้ยงนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนแผ่นนี้นะครับผมก็คือทำแบบคร่าวๆนะครับเอาไม้แขวนเสื้อแผ่นไว้ตรงผ้าม่านแล้วเอา ที่หนีบผ้านะครับหนีบปุ๊บ แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะดูได้หรือเปล่าอ้าวดูเลยครับดูได้ชัดเลยครับนี่เห็นไหมครับ แต่เนี้ยคือเครื่องผมอะ จูนไว้แล้วเนี่ยชัดนะครับผมจูนจูนเพราะผมใช้เสาวันนี้นะครับแต่เสาวันนี้เนี่ย สู้วันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ สู้วันนี้ไม่ได้อันนี้นี่คือผมลองดูอย่างช่องไทยรัฐสามสิบสองนะครับ อ่าเนี่ย ช่องสามสิบสองนี่นะครับ มันชัดคือไม่มีกระตุกอะไรเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าให้ผมตัดสินตอนนี้สำหรับของผมนะ เล่นเป็นรุ่นนี้ดีกว่าราคาที่ผมซื้อตอนนี้ร้อย ร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับดูได้ชัดจริงๆแต่ต้อง จูนก่อนนะครับแต่การจูนก็ไม่ยากหรอกครับลองศึกษาข้อมูลจากคู่มือทีวีนะครับ ก็ถือว่าผมคิดว่า มันดีจริงๆครับสำหรับ เสาอากาศรุ่นนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันนะครับยังไงลองซื้อมาลองเล่นกันดูครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ขึ้นอยู่กับสถานที่ตั้งของห้องหรือทีวีของคุณด้วยนะครับ เพราะว่า แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่อาจจะรับสัญญาณไม่ได้ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับ